เบิร์ด เบิร์ด วันนี้ต้องได้แก้นะ
ตรงนี้มันอำเภอบ่อพลอยหรือว่าท่าม่วงวะตะเกียบ น้องข้าวนี่มัน
ท่าม่วงไหมเลย
ท่าม่วงอะน้องข้าวหลุบหินนะตรงเนี้ย
ท่าม่วงไหมล่ะตะเบน
เบนตรงนี้อำเภอท่าม่วงหรือว่าบ่อพลอยวะเนี่ย
บ่พลอย
ฮะ
บ่พลอย
ใช่เหรอ
น้องสำโรงนี่มันบ่อพลอยปะ ตรงนี้เขาเรียกหลุบหิน
บ่พลอย
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกที่หลุบหินนะคะ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตั้งแต่ซื้อกระเป๋าใหม่นี่คาดกระเป๋าทุกวันเลยนะ
อืม มีสมบัติให้
มันก็มีข้างหลังนะ ก็ให้มีกี่ต้นนะ
เอาผัวขี้เหร่ขี้เหร่ไปเถอะ 20 บาทเด้อ บาทโลเด้อเพื่อน มันหนักเริ่มมาจากไหนวะ เสื้อตัวนี้ลง ลอกสระแน่เลย
45
ใจเย็นใจเย็น
51
ไปได้เบอร์หนึ่ง
ใครได้เบอร์เบิร์ดเหรอ
ไอ้เดี๋ยว
หัวดีไหม
ไป
4เท่าไหร่วะ 43 45
อ่า น้ำ
เนี่ยน้ำเนี่ยเขามาให้เนี่ย เขามาเป๊ปซี่โค้กมาให้คนละขวด แปลงนี้เรามาปีนี้ปีที่3แล้วนะคะ เขาขุด เขาปลูกปีละครั้ง นี่หนที่3แล้ว หนที่3หัวก็ยังใหญ่อยู่นะคะ นู่นแปลงอยู่นู่น ประมาณ1ไร่ วันนี้เราขุด2แปลงนะคะ แปลงตอนเช้า1ไร่ เดี๋ยวเราไปต่ออีก2ไร่นะคะเขาเป็นพี่น้องกันค่ะ เนี่ยเรา นั่นคอกวัว เห็นมะเขือเหลืองๆอยู่ข้างแปลงเผือก มะเขือคืนเอาไปแกงอร่อย
โอ้ยน้ำเยอะว่ะ
ไม่ใส่ไม่ใส่รองเท้านี่ หาบมาก็น้ำทิ่ม
น้ำมันเยอะ
แล้วทำไมสมเด็จไม่ใส่รองเท้าล่ะ
เดินไม่ทันครับ โอ๊ย
ทีนี้น้ำมันก็ทิ่ม
ลงกระสุน ชีวิตไม่ยังไงกูก็ไม่ได้
สมเด็จต้องใส่รองเท้า น่าไง ท่อ
เอาเชือกมาดีไหม
เฮ้ยใจเย็น
บอกต้องใส่รองเท้าน้ำมันทิ่มน้ำคกกระสุนนะ
สะดุดไอ้ลวดเฮียเนี่ย
แต่ถ้าแกตายด้วยเชือกนะจ๊ะ
แกไม่ให้ตาดูแล้วครับ
แล้วไม่เดินทางโน้นนะตะเกียกก็มาทางนี้อีก
นายกขาพ่อตาครับ
ระวังน้ำนะ
ยกขาเตี้ยด้วยนะ
ลวดน้ำอ่ะ
ยกขา
ผมไม่ได้รีบขนาดนั้นครับ
ไม่ใช่ลวดน้ำมันสะดุดขาล้ม
ลวดหนามที่เขาไอ้งัวเนี่ย
ทำพูดดีเดี๋ยวตัวเองก็ล้มมั่งอ่ะ
ผมค่อยย่องมาอย่างนี้คงไม่หลบหรอก
เจ็บเอวเลยคันนี้เจ็บ
ต้นหน้าใช้เอวไม่ได้
ยิ่งรีบยิ่งช้า
ใช่ยิ่งรีบก็ยิ่งช้า
มันขึ้นไปนอนบนรถแม่งเลยไหม
33
โอ๊ย ไหนวะ
หาเผือกล้มบอกโมโหเดี๋ยวขึ้นไปนอนเลย
ทำแดดมันลำบากทำแดดไม่ได้
40
เพื่อพวกตีนอะไรก็ไม่รู้
นี่ปลูกคนที่3แล้วหัวยังใหญ่เลยเนาะ
มัน
ขนาดซ้ำที่นะเนี่ย
ทีนี้มันเป็นไงมันขึ้นไม่เสมอกันมันขึ้นไม่พร้อมกันมันเลยเป็น
ไม่ได้ดั่งใจวะ
ถ้า
แบบเนี้ย
ไม่ได้เพาะก่อนปลูกใช่ไหม ถ้าเพาะก่อนปลูกอะมันจะขึ้นเสมอ
รีบก็เหมือนช้าอีก
ย่า ยังไม่ขึ้นเลย
ช้าช้าจัดเลย
เหรอ
ที่หุ่นน้อยพอจะขึ้นนะ
ต้องเพาะก่อนให้มันแตกหน่อขึ้นมาเล็กๆแล้วมีรากอ่ะแล้วค่อยไปตีลุ่มปลูก
อ๋อที่เคยบอกปลูกไม่แล้วไม่บอก
ถ้าเราไม่เพาะนะมันคือจะขึ้นไม่พร้อมมันไม่พร้อมกันแล้วไม่เสมอ
ที่อย่างผมว่านี่ไม่ขึ้นพื้นที่แดงมาหน่อย
อืม
ตอนย้ายอีกแล้ว
เพาะ เพาะให้มันแตกหน่อขึ้นมาเนี่ยปลูกมันจะขึ้นพร้อมกัน
โอ้
เหมือนรถอ้อยคว่ำอะ
อ้าวลุกขึ้นมาแล้ว
คว่ำเที่ยวหนึ่งก็ ขึ้นไปสองเที่ยว
อ้าวเก่งแกอ้าวเยอะ
มันไม่เก่งครับมันล้มแล้วเนี่ย
<laughs> มันสะดุดลวดหนาม
ลากเลย
แล้วดูรถน้ำเมื่อกี้
ที่ล้มอ่ะ
อ๋อเอาออกสิ
ตีลังกาเลย
สะดุดลวดหนามเลยล้ม
อ๋อ
33
เจอเพื่อนดักไง
แกะออกสิเอาลวดออกเลย
แกะแล้วครับไอ้ที่แกะออกนั่นแหละมัน
ก็จะเดินแถบนู้นมันก็อ้อมไงเขาต้องเดินแถบนี้
อ่ะตรงนี้ว่าให้แบ่งออกโอ้ ไม่ห้ามนะ
37
อันนี้ยังเล็กนะครับ
เอ้
ไอ้พวกนี้มันหาร้อยกว่าโลร้อยกว่าโลนะ
มี ตะกร้าใหญ่กว่านี้นะหับทิ้งเป็นร้อยกว่าโลอ่ะ
โอ้
อันนี้ตะกร้าเล็กอะที่สมเด็จใช้อะ
โอ้
ที่สมเด็จใช้60กว่าโล70โล แล้วมีคนหับ100กว่าโลอีก
โอ้โหแล้วก็ เก่งจริง
มาทำอะไรคะเนี่ย
จ้ะฉันมาเริ่มริกตรงโน้นแหละ
เออมาเก็บพริก
อีกก็โอ้ยากข้ามใหญ่เพราะต้องเก็บโอ้เห็นทำ ยากข้ามอีกแล้ว
เหรอ
ตาก้าวอยากลบตะนั้นน่ะมันทีมันไม่แต่พอนี่มันที่เก้าอยากได้ที่ไม่
ถ้าปลูกเผือกอะเอาที่ใหม่ๆไม่ค่อยซ้ำหัวจะใหญ่
จ้ะนี่มันสามไม่พ้นทีมันแบ่งกันยังไม่มากันนี้ก็ แค่จะกลบตะไอ้นะแล้วทำไปติดทาง
หาที่เช่า ที่เช่าที่ดีๆแล้วมีน้ำอ่ะ
มันหายาก
หายากใช่ไหม
เพราะว่า
เพราะแถวเนี้ยมองดูมันที่มันแล้งๆไงไม่รู้
มันแรงมันเป็นที่ห้องผีชายตรงไหนดินดี แต่ว่าตรงนี้ดินก็ตรงนาดี
อืม
ว่าอยากลบตะไปเนี่ยนะในทุนมันแรง
กบสะ กบสะแล้วปลูกอะไรอ่ะ
อยากลบกว่านี้เลยมันจะลงเพิ่มอีก
อ๋อจะลงเผือก
เอา แต่ติดใจ
เผือกราคาดีเวลา มันแพงๆแล้วเราทำได้หัวใหญ่อะนะ ไร่แสนกว่าบาทนะ